อุ้ยเลขออกอ้ำรวยเลขแม่น้อยถืออีกแล้วว่าซั่นหมานพอไว้
เอาแม่อ่ะ อ่ะอ่ะ
ผู้หมานก็จะแม่นหมาน
ฮะ
อ่ะกดแชร์ให้แน่เด้อจ้ะคนละหนึ่งแชร์นะคะเอาไปตรงนี้แหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บังบ่พอจับมุมไหมนะ
บ่บังบ่บัง
มันสูง
ภาพเสียงชัดเจนดีไหมคะ
พูดน่ะเตรียมตัวทาแป้งแต่งตัวสิไปร่ำแล้วเด้พี่น้อง
FC แพร่มาแล้วจ้างวดนี้ถูกจ้า
เพิ่นก็เบิ่ง ยายน้อยจ้ะนั่นน่ะ
ว่า
มันเห็นก็ยายน้อยนะ
อืม
โอ้ยบ่เคยนั่นได้สนุกเพิ่นมา
<laughs>
แม่น้อยดวงแหงเนาะห้างวดแม่นบ่แม่น้อย
มันก็ได้หา
หางวดที่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่งวดที่ห้า
จ้า
ท่านถืออีกงวดนี้เป็นงวดที่หกบ่แม่น้อย
แม่น
ป้าเจ้าคือดวงเฮงรวมแล้วได้จักแสนแล้ว
โอ้ยสิได้เทื่อละได้ลางเที่ยก็
งวดก่อนนั่นได้เท่าใด 50,000ก็ได้สอง
สอง ประมาณสาม
งวด เมื่อวานนี่สาม
ก่อนงวดก่อนสาม
ครับ
สวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้า
ครับสวัสดีครับ
อันงวดอันที่สาม50,000
ครับ
งวดที่สี่ก็30,000งวดที่ห้าก็30,000
โอ้ยมัน200,000แล้วตัวนี้
พามาตามแม่น้อย
งวดนี้คันออก บนสิได้หลายอยู่ว่าติ
จ้า
มัน
คันเทิงออกบนออกล่างก็ได้60,000
ครับ
เด็กมีที่มาเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
บ่สามารถ
บอกไม่ได้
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 ยังบ่ทันได้อยู่แม่นบ่แม่น้อยช่วงนี้
<laughs> บ่ ทันได้ได้
มาถามข่าวว่าได้หลายปานใดก็งวด
อืม
มื้อวานมื้อก่อนนี่ได้ 30,000ที่จริงแล้วนี่เพิ่นให้มาบนมันบ่แม่น้อย
ใช่ไปไหน
เพิ่นให้มาบน
แต่ว่าเจ้าก็
งวดก่อน90ก็บน
ครับ
งวดนี้ยังได้เขามาล่าง
โอ้ยพระยิ้มสวยอยู่สวยสวย
สวยอยู่สวยอยู่
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่มัน ลอยลงไปออกล่างมันบ่ครับ
แม่นบ่พลาดจักเที่ยดอกแต่ว่ามันบ่ใคร
คือบ่บอกแล้วใส่แขวบุ
ครับ <laughs> ครับเอาสำหรับแม่น้อยนะครับแล้วก็ดูถือเลขดีอีหลี
ได้น้ำเพิ่นบ่
ได้กินแต่เหล้าล่ะติ
เจ้ามานั่งเข้ากล้องเร็ว
บ่แม่นแนวมักมันบ่
มานั่งเฮียงเล่า
อยากอาย
อยากอายกล้องเดะอันนี้บ่อยากให้นั่นจักเม็ดเดะอยากอายผู้ร้ายพุ่นเนาะ
เจ้าถือกน้ำเล่าบ่ก่อ
บ่เพิ่นบ่เล่น
บ่ถือกเจ้าบ่ได้ยิน
เพิ่นบ่เล่น
เพิ่นนอนอยู่นา
บ่
เพิ่นบ่เล่นเพิ่น
นอนอยู่หน้า
เพิ่นบ่อยู่ทางยายไหมเพิ่นบ่
บ่เล่น
<laughs> นานำยายไหมพู้นล่ะ
บ่ทันได้ไปหาเราอยู่แม่ไหมก็ได้
อืมบ่ถูกอยู่ตั่ว3,000ว่าซั้น
บ่
อืม
โอ้ย
ถามผู้นั้นถามผู้นั้น
สิบ่ฮอดแม่ไหมซะบ่บาดนี้งวด
ย่านฮอดอยู่
<laughs>
ย่านได้ไปอยู่มาจ้อดอก
ขึ้นอยู่
ถึงละเอฟถ่าย FC ก่อน
เอาเดี๋ยวรอก่อนเด้อกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ก่อนจ้ะ
มาดีใจนะแม่น้อย หางวดเนาะถูกเลขจนนับหลง จนลืมข้าว
FC มีผู้ถือนำเล่าบ่น้อเนาะชัดเจนครับคุณ สวัสดีครับ สำหรับแม่น้อยนะครับเนาะเราก็ดวงเฮงอีหลีนะครับมาคักถูกมาแน่ ถูกจนสินับหลงพุ่นละ บาดนี้เพิ่นว่าจังใดแม่น้อยบาดนี้มื้อใดสิได้
ประมาณมัน เดี๋ยวสิโทรบอกดอก
อืม
บอกมาได้
ครับ
จัก3-4มื้อน่ะ
อืม
พิมพ์รอเนาะ
หลังจากเลขออกนี่ประมาณ 3-4
งวดก่อนมีบ่
3
มื้อ
ใบงวด
มื้อ
จั่งสิได้
ก่อนนะ โอ้
บ่ได้เอา
แม่น้อย
ให้
มาเลย
ต้องขี่รถไปเอาบ่หรือโทรเพิ่น
มาเนาะ
บ่อัน
โทรหรือโทรไปหา
โทรเอา
โทรไปเอา
เบิ่งอยู่นี่ก็ได้นี่
นะงวดก่อนใส่มาให้ FC เบิ่งแหน่
งวดก่อน เดี๋ยวจะฟ้าว
เขียนใส่กระดาษตัว
มันบ่ได้มันต้องเป็นมีหลักฐานพร้อม
ปกติแล้วมันสิเป็นเลขบนแม่นบ่แม่น้อยที่ได้มานั่น
แม่น แม่นได้เลขบนบ่กลับพร้อม
ครับบ่กลับพร้อม
มั่นใจเนาะ
งวดก่อนก็90
ครับ
แต่ว่าเก่งคักเนาะ
ก็บน
ก่อนไปนั่นอีกตัวใด70บ่หรือไม่หยังก่อน
60 90บ่แม่นบ่
ครับโอ้60 90งวด
ถูก50,000
มันเข้าบนล่าง
16 17ถูกบ่
ถูก16 ก็ถูก79ก็ถูก
ถูก พู้นน่ะ
โอ้น่ะ
5งวดติด งวดที่หนึ่งถูก50,000จักหมื่นก็แม่เอางวดแรก
สอง
งวดแรกถูก20,000งวดที่สองถูก
สาม
30,000งวดที่สามถูก
งวดที่สามถูกห้า
50,000
งวดที่สี่ถูกสามงวดที่ห้าถูกสาม
5งวดติด แต่ว่างวดที่มื้อวานงวดมื้อวานมื้อก่อนนั่นน่ะ มันออกลางเนาะแม่เนาะที่จริงน่ะเพิ่นให้มาบนอย่างเดียวบนตรงๆบ่ต้องกลับ
ออกล่าง แม่นแม่น แม่นบ่ได้กลับ
แต่ว่าวันนี้แม่คือซื้อลาง
เขาบ่ให้ซื้อแต่บน
อ๋อ
โอ้เขาให้บวก
อ๋อ
เขาให้บวก
เป็นภาคบังคับแม่นบ่
จ้า
ภาคบังคับแม่น้อยก็บ่ไปหาลอตเตอรี่ไว้แน่เนาะ ครับมี
ซื้อ 42แหม
ว่า
บ่ซื้ออันซื้อ0ซื้อ50 05เด้บัดนี้ <laughs> 40บ่เอา
ครับ
ได้รถนางหนิง40 04
อืม
โอ้เพิ่นว่าเลขพุ่มพวงดิพุ่มพวงเกิดพ.ศ.
แม่นแม่นแม่นเลขพุ่มพวง
2504แล้วก็เลข31อีกก็เลขพุ่มพวงเบิ่งดู2504คือบ่ออกใส่เพิ่นคักแท้
แม่น
เนาะ
ลูกชายเพิ่นไปจับได้ 331
แม่น แม่น
<laughs> คือเหมือน ไม่ล็อกก็เหมือนล็อกเนาะ
อืม
อืม
แม่น
504
อืม
อืม
เอ้า
แล้วยังมา31 อีกอยู่
ล็อกเลข
พี่น้อง FC มื้อวานนี่ไผมีไผสังเกตบ่ลูกปิงปองนั่นแหม
หลุดมือบ่
ลูกปิงปอง
อืมบ่เว้าละสิมาหาใส่ร้ายพระเจ้า
เอาบ่ได้ใส่ร้ายมันสังเกตซื่อๆ
อืม
ตกลงติ
อืม อืม
<laughs>
มันก็เป็นแนวนั้นน่ะนะ
เอาสำหรับมื้อนี้นะครับแม่น้อยแล้วก็ว่า
อันนี้ตัว ทันได้ได้ตัว
ประมาณนี้จักมื้อแม่น้อยบัดนี้
2-3มื้อนี่ล่ะ
3มื้อ
จ้า
ประมาณ2-3มื้อจั่งสิได้หลังจากหวยออกเนาะ
จ้า
เพิ่นสิโทรไปบอกว่าแต่มันได้เบอร์โทรเฮฮาไปล่ะ
บ่ทันได้ให้แล้ว บ่ให้โทรดอกเจ้าสิเสียเงิน
มาเอง
ข้อย
บ่ได้เสียดอก
สิโทรเอา
<chuckles>
เจ้าขอเบอร์โทรแต่ว่า
เบอร์โทรก็
เจ้าอย่าเฟิ่มบอกเถอะ
6 บ่
เจ้าสิหูร้อน
<laughs> นี่ถ้าบอกออกคลิปนี่แม่ถ้าดาวน์โหลด
<chuckles>
เพราะว่าเจ้าสิบ่มีเวลารับเพิ่น
เด้อ ตอนนี้เซียนรุ่นนะ
เดี๋ยวให้
อืม
รับสายทำไม
ลงเวทีก่อนค่อยสิเอา
บ่ไหวแม่น้อยคือบ่มา
ยายน้อยเหรอไปหาเซียนรุ่นอยู่
เพิ่นออกบ้านแต่เช้า
โอ
ตอนนี้
้
เพิ่นออกบ้านแต่เช้าหรือบ่ได้มาคนละคัน
มื้อไปโรงเรียนวันศุกร์เลาบ่เห็นเลา
เจ้าก็ไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปแต่มื้อเข้าทีแรก
ครับ
อันดาบอกว่าถูกหวยมา3 ปีงวดนี้ไม่ถูกหวยเจ็บป้าดอันดาถูก3 ปีซ้อนแล้วบ่เคยผิดจักงวดมีงวดที่ผ่านมาบ่ถูกจักบาท
อืม
ข้อยเว้าตรงๆเด้อแม่น้อยเด้อ ข้อยเห็นเขาเจ้าข้อยได้ยินเจ้าเว้าว่าเลข31ข้อยบ่มักข้อยบ่มัก
แม่น
เออ
ผู้บ่มัก
เว้าตรง
คันเรียก
คนบ่มักอีหลี
ๆ
3113บ่มีผู้มักดอก
แม่น ข้อยเว้าตรงๆเลยผ่านหูข้อยไปจดเลยแหมเจ้าเว้าว่า31โอ้ยคือบ่มักแต่น้อพุ่นล่ะตัวอื่นมักหมด
เห็นไปแม่
เลขเจ้าน่ะ
ว่าอยู่ไสบ่
92 93 ก็แฮ่งมักอยู่
แม่แคปออกมาแล้วอยู่ไสหาบ่เห็นแหม
แม่น
แคปออกมา
92 93มัก
เวลาละ
จ้าพี่น้องเดี๋ยว
บัด 31นี่บ่มักอันล่ะก็มันสิบ่ถูกมันสิเป็นจั่งซั้น
สิ เบิ่งสถิติเด้อจ้ะ
คันมักสิถูกหลายอยู่เดะเนาะ
ครับคันมักสิถูกหลายอยู่
แต่ลอรี่ก็จักอยู่ไส
จังมันบ่เห็นเจลอนดีอยู่
ของแม่น้อยก็สิบ่ปานใด
คันวิ่งก็ถูก
เบิ่งลูกแม่เบิ่งอยู่ไส
ลางเที่ยก็ถูกทั้งสองลางเที่ยก็ถูกตัวเดียว
เบิ่งอยู่อันนี้
ครับ
คันวิ่งน่ะ อันหนึ่งมา
โอ้เล ขวิ่งเพิ่นก็ให้มาอยู่แม่นบ่
มาสามกับมาสอง
โอ้
คันสายวิ่งสายรูดเนาะ
แม่น
วิ่งเพิ่
อยาก
อันแม่
นก็ถูก
รูดก็รูดโลด
ตัดแล้วมีอยู่
อืม
ออกไปซะก่อน
อยาก
เอาพี่น้อง
ซื้อแบบว่ามาสามเราก็ซื้อหลักสามคือเพิ่นเฮ็ดให้
ซื้อแต่
อ๋
หั้นล่ะ
30
อ
ครับ เอาพี่น้อง FC นะครับพิมพ์รอไปเลยเด้อพิมพ์รอไปเลยอีก3มื้อ มื้อนี้มื้ออื่น มื้อนี้วันที่10หยังล่ะแม่น้อย
วันที่17
เบิ่งอยู่ใน
17 18
อันแคมเมราน่ะ
20
19เอา20เนาะ
20
วันที่ 20เดี๋ยวสิมาหาแต่เช้าอยู่ดอกเพราะว่าช่วงบ่ายนี่เจ้ายาก
มันก็หวยของเขาออกเนาะ
เวลาเจ้าสิบ่หลาย สิมาช่วงเช้าวันที่ 20เฮ็ดหยังบัดนี้
ใส่เข้ามาหน่อย
เฮ็ดไป
หาสถิติ
เจอสถิติ
เอาที่ให้เพิ่นเบิ่ง เอาคือสิหายากแท้
หมดเวลาจักอยู่
แม่น้อยเราแฮ่งฟ้าวไปเฮ็ดแนวกิน
ว่ามื้อนี้คือฟ้าวบ่น้อซั้น
นี่เด้ อันนี้งวดก่อนน่ะนี่ล่ะจ้ะ บ่ดีว่าบ่ได้เอาสมุดมา
เด้
มันคือเหลี่ยม
เนี่ย
ได้น้ำ20 บาทว่าสั่นคุณบรรจงว่าโอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำ
มันคือเป็นมืดวืบวาบวืบวาบ
คือมืดทีเดียว
นี่ล่ะจ้าที่จริงน่ะเลขมีที่มาของแม่น้อยเพิ่นให้แค่6หางแค่นั้นแต่ว่ามันบ่ออกตัวเน้นเนาะ
อืม
เน้น3929 มันไปออก31แต่ว่าเลขมีที่มาชุดนี้จะเป็นเลขบนอย่างเดียวแต่เป็นเลขตรงๆไม่ต้องกลับ แต่ว่าในส่วนตัวของคุณแม่เพิ่นก็เล่นบนล่างอยู่แล้วล่ะจ้ะ
แต่ที่จริงเพิ่นก็บอกว่าบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
แม่น
เอามันคือมืด
แต่ว่า แม่น้อยเราเลยบวกล่างไว้คันออกบนสิ
กล้องของพ่อให้มืด
มันบ่มืดเดะล่ะเลี้ยวไปจั่งซี้
ได้หลายแม่นบ่จ้า เอาพิมพ์รอนะคะเลขมีที่มา
อีกประมาณ3-4วันว่าซั่น
วันที่20แล้วนัดชัดเจน
วันที่20
20
เอาพิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
มัน
ผู้ใดเป็น
เอามา FC แม่เบิ่งนำ
เป็นเลขบ่ต้องกลับ
FC แม่น้อย
เลขไม่กลับเลย
มันก็ประหยัดงบได้อีก
นั่นเห็นบ่จ้านี่
ประหยัดงบ ปกติแล้วสิเป็นบนอยู่ตลอดแต่ว่าแม่น้อยนี่
บัดนี้มันมาแทรกเขาเป็น
แม่นจ้า
เจอไฟบังคับเพราะ
ล่าง
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะ
ว่าผู้เขาเจ้า ขายเขาเจ้าว่า เจ้าต้องเอาล่างนำดิ
เทื่อหน้าต้องบนนะ
เราเลี้ยงอันเจ้ามือเขาบ่ขายอย่างเดียว
แม่นเขา
แม่น
เขาได้เงินหน่อย
ต้องให้เราบวก
ครับ
อืม
แม่น้อยมันสิเป็นจังซั่น
เขาต้องให้เราบนล่างอยู่แล้ว
ใครตัวบ่บอกให้กลับนำ
อืมแม่น
แม่น้อย
แม่น
เคยฝันก่อนสิได้เงินถูกเลขบ่แม่น้อย
บ่
สิถือเลขบ่ฝันแม่นบ่จ้ะ
บ่ฝัน
ซื่อๆอยู่
ซื่อๆอยู่
มาเมื่อนั้นถามแม่น้อยก็ว่าบ่ฝัน คันสิถูกเลขบ่ฝันแม่นบ่
นี่คืองวดที่ผ่านมาจ้า
คันสิถูกบ่ฝันแล้ววะ
ครับ
มั่วเนาะ
อันเลขออกเลขเอิ้นเลขหางวดนี่บ่เคยฝันว่าได้อันนั้นได้นี่แหม
อืม
ซื่อๆอยู่
เอาพิมพ์รอนะคะแม่น้อยเพิ่นว่าวันที่20
ซื้อไว้แล้วก็ซื่อๆอยู่
ครับ
ค่ะ
ไปดูมาข่อยนำแหน่เด้อ
สิว่าโอ๊ยฝันจั่งซั้นจั่งซี้ได้อันนั้นได้
มื้อนี้มีตามต่อนะครับ
มันมั่วจังล่ะ
นี่บ่ฝัน
แจ้งหาจอ
เอาแม่น้อยฝากเว้านะครับบาดนี้บอก FC แหน่ ว่าพี่น้องเอ้ยวันที่20จังมารอเด้อวางสิให้แหน่เด้อเอาเว้าให้แหน่ถ่ายคลิป
วันที่20ค่อยสิได้ติ
วันที่20พู้นล่ะ
วันที่20เด้อพี่น้องเด้อพิมพ์รอไว้
พิมพ์รอไว้โลดวันที่20
บอก FC แหน่แม่น้อยวันที่20เด้อจ้าว่าให้นะครับผม
วันที่20เด้อจ้า
ค่อยมาอีก
ค่อยมาอีก
อันนี้คือ
ค่ะ
พิมพ์รอไว้
สถิติเก่าเด้อนี่พี่น้อง
จ้า
ครับ
อีก3มื้อนึงดอก
อีก3มื้อ
อดเอา
อดเอา
ครับ
<laughs> อดเอา
เอา
5งวดแล้วเนาะโอ้แต่
รอด้วย
สะอ่อน
คันแม่นผู้ใจใหญ่นะอันนี้เราบ่ใจใหญ่
จ้า ครับ
คือบ่ใจแน่
เงินเรา
มีทุนแล้วนะ
มีทุนอยู่เราก็มันก็เฮ็ดหลายแนวเนาะเราก็บ่แม่น
วันที่20 แม่น้อยเพิ่นจังสิปล่อยเด้อพี่น้อง
กำลังเที่ยก็คิดว่าห้าบ่ถูก
แม่นก็สิพอได้ไว้ให้เพิ่น
เด้อ
จ้ะ
ค่าทุนค่าเราซื้อหามันบ่ถูกคันถูกถูกจบจ้ะ
ครับ
คันหาถูกมันก็ดีแต่ว่าคันยามบ่ถูกนี่แหล้วติ
งวดใดก็ได้ จ้ะ อืม งวดวันหนึ่งว่าสิมีสี่เดะเลข
ก็มีอีหลีตัว
มีอีหลีงวดก่อนคือกันงวดก่อน42งวดนี้เพิ่นมาซื้อ 42 ตัวเก่า
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาจ้ะ แต่ว่าตัวเน้นนั่น39กับ29เนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ามักเก้าแหม
ค่ะมักเลขติดเก้าว่าซั่น
มักคันบ่ว่ามักสี่คันมักสี่ก็สิถูกอยู่
ครับ
เลขมีสี่สองงวดแล้ว
อ่ะบ่รบกวนแม่น้อยแล้วครับขอบคุณแม่น้อยหลายๆนะ
เพิ่นก็ต้องไป
จ้า
ครับขอบคุณครับแม่น้อยครับ
ทำงานเพิ่นแหละ
จ้า
ขอบคุณค่ะคุณ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีคร
แม่ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
เดี๋ยวมาใหม่
อ่ะ
ค่ะ
<chuckles>
<coughs> ขอบคุณ FC ด้วยค่ะ
ที่ 20 ก็มาใหม่เด้อ
จ้า
ครับผม
<chuckles>
เอาแม่น้อยตามสบายเด้อครับแม่น้อย
จ้า
FC เดี๋ยวเฮาลงเวทีแล้วเฮาไปตามเซียนรุ่นต่อเด้อ
ครับ
<chuckles> รุ่น
เล่าบ่
มีลาวพัฒนาแล้วก็อาจจะมีเลข3ตัวก็ได้วันนี้ไม่แน่นะ
อืม
เซียนรุ่นมันอาจจะเฮ็ดไว้แล้วก็ได้ก็อาจจะได้ก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งเอาลงเวทีก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอยู่บ้านเซียนรุ่นเนาะ
ครับ
จ้า
รุ่นมันเกียง
ครับผม
แม่น
จ้า
หลานนี่นั่นก็ได้
ครับผม
เออ
เอารุ่นตัวนี้
<laughs>
<laughs> เจอกันอยู่ในคลิป
เอา
เซียน
เออเจอกัน
พี่น้อง FC
เซียนเจอเซียน
เซียนเจอเซียนนะครับ
ค่ะ
เจอเสีย
เมื่อนี้ว่าท่านได้เลขนะครับมาตามติดตามต่อไว้นะครับพิมพ์รอไว้เลยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับพี่น้องโชคหมานกันครับเจอกันวันที่20แม่น้อยบอกแล้วเด้อครับเด้อ
มาใหม่ค่ะ
เบิ่งเฮียนเพิ่นก็งามรถเพิ่นก็งามเด้อจ้ะเบิ่งรถ ถือเลข
ออกอยู่รถความดิ
เอารถ
เออ
ได้ออกอยู่รถ04ดิ
ทะเบียน เอ้าก็ยังเว้าอยู่เนาะว่า
นั่น
เออ
นั่น
ยกทะเบียนรถพร้อม
นั่นแม่นอีหลี มื้อนั้นข่อยซี่บอกข่อยซี่อยู่เอา
นี่เด็ดดิ
เออ จ้าพี่น้องเดี๋ยวพิมพ์รอไว้
รอนะคะเดี๋ยวเราไปตามเซียนรุ่นแต่ว่าลงเวทีก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันนะค
ค่ะ
ครับคลิปนี้
ะ
รถคันนี้ออกมันเจ้าจ้าเสีย
ฝากตอนไว้ช่องนะครับขอบคุณครับ
จ้า